โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผม ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม เกมชื่ออะไรวะ กูโหลดมากูไม่ได้ดูชื่อเลยดิ ก็ทำไมถึงมาเล่นเกมนี้รู้ไหม เพราะว่า ไม่มีอะไรจะลงจริงๆ ถ้ากูตั้งชื่อคลิปว่าไม่มีอะไรจะลงเนี่ยไอ้เหี้ยกูคงแบบไปก๊อปคนอื่นมา กูก็เลยแบบ ทำแบบนี้ไม่ต้องมีชื่อหรอกไอ้สัส จริง โอเคมา ก็นี่ไง ก็คือแบบว่าทำไมถึงเลือกเกมนี้รู้ไหม เพราะไม่มีอะไรจะลงจริง แล้วผมก็เป็นคนแบบว่ายังไงอะนักสร้างสรรค์ด้วยดิ ผมชอบตีเหล็กอะเข้าใจปะตีเหล็กอะ ใช่ แป๊บนึงขอทุบกัน นี่นะทุบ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  นี่โอเค แบบนี้พอใช้ได้พอใช้ได้ ได้ยังวะ ได้แหละได้แล้วแหละจริง ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีเสียง ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันใช่โหลดมามันก็ไม่มีเสียงอยู่แล้วไง ไม่มีเสียงที่แบบ จะแบบเรื่อยเรื่อยอะไรพวกนี้แม่งน่าเสียดายชิบหาย คือแบบว่ามันน่าเสียดายจริงเว้ย กูพูดจริงๆว่าน่าเสียดายมาก โอ้โห หนึ่งต้องกะระยะก่อน กะระยะ หนึ่งสองเอาดิ ขาดไหมล่ะ ทำไมกูคมจังวะฮะ กูบอกแล้วกูตีมาคมอ่ะ กูบอกแล้วว่ากูตีมาคม คมหมดอ่ะกูพูดตรง โหเวล66มันยังไปที่ดาบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ที่จะแบบข้าม ซื้อไอ้ดาบนี่ได้ใช่ ไม่มีความสามารถพอพูดง่ายๆอะนะ โอเค ตี เทเทเทให้ทั่วๆเททั่วๆเทให้ทั่วๆเทให้ทั่วๆโอเค มา เรามานี่กันเลย โอเคโอเคโอเค โอเคตรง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 หน่อย โอเค โอเค โอเคน่าจะพอละไป แช่น้ำที่จริงอะเอาตรงนะ ตอนตีอะมันต้องแบบว่า มันต้องทำอะไรสักอย่างด้วย แต่ว่าเกมนี้ยังไม่มี เฮ้ยทำปอก แบบว่าทำที่จับเหรอ เฮ้ยกูเซียนเลยกูบอกเลยกูเซียนกูเซียนมาก กูบอกเลยกูโคตรเซียนจริง กูไม่ทำตามที่เขาบอกหรอกเว้ย กูจะทำตามกูเอง เชื่อกูดิ กูทำเจ๋ง กูพูดเลย นี่ โอ้โห ดูดิ ดูดิ เย็ดโด้ ดูดิ โอ้โห ดูดิ คือแบบว่าที่จับแบบ อย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ เออ อย่างเฟี้ยวอ่ะ กูพูดเลยว่าอย่างเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเงาะ โอเค แบบนี้ดิ แบบนี้ดิ โอเค แบบนี้เลย แม่ เดี๋ยว ทำไมมัน ก็ดูดีเลย ก็ดูดีอยู่แหละ ใช่ ดูดีอยู่ ใช่ ทำไมถึงจะไม่ดูดีวะ เออ ที่จับแบบ <laughs> ดูคนจับดิ เหี้ย แม่งจับยังจับไม่ได้เลย มึงก็ดูดิ มันเหมือนจะเท่อะตอนแรกอะ มันเหมือนจะเท่แบบว่ายังไงอะ ที่จับแบบ แบบว่าดีไซน์เองอะ เหมือนจะเท่อะ ไอ้สัส โคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลย ไอ้สัส แม่งเหี้ยเกิน ที่จับเหมือนจะเท่อะ กูพูดเลย เฮ้ย ซื้อดาบได้แล้ว โอเค มาหลอมกันเลย ใส่เหล็ก โอเค เอ้า รอแป๊บนึง เดี๋ยวดิ เอ้า บั๊กอะนะ ไอสัตว์ ไม่เล่นละ ไป พอ